Hytarott สวัสดีค่ะวันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักของคนที่เกิดในวันจันทร์ทั้งหลายนะคะประจำเดือนมีนาคมดวงความรักของคุณในช่วงมีนาคมนี้นะคะคนที่เกิดในวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะเป็นการทำนายโดยรวมนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ยก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะเก็บรับแต่สิ่งดีๆมาดูพลังงานหลักของคนที่เกิดในวันจันทร์กันก่อนเลยดีกว่าเนาะว่าพลังงานหลักของคุณนะคะในช่วงนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะไพ่ออกมาบอกนะคะมีอัศวินถือเหรียญนะคะแล้วก็7ถ้วย Temperance 1เหรียญนะคะ9ไม้เท้า Judgment Death 3ถ้วยพลังงานใต้ไพ่ออกมาบอกเป็น The Emperor นะคะก็ต้องบอกเลยว่าคนเกิดในวันจันทร์ทั้งหลายในช่วงมีนาคมนี้เนี่ยสถานการณ์หลักๆของคุณเลยเนี่ยหลายๆคนกำลังโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะคะหรือว่ารายได้ความมั่นคงอยู่หรือเปล่าในช่วงนี้หลายๆคนนะคะอาจจะมีการได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆอาจจะมีเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือกำลังจะปิดจ็อบนะคะปิดหนี้ปิดสินต่างๆอาจจะกำลังรอเงินก้อนอยู่ช่วงนี้มีเป้าหมายในเรื่องของการเก็บเงินมากๆเลยนะคะคนที่เกิดในวันจันทร์อยากที่จะได้เงินก้อนนะคะหรือว่ากำลังต้องการสิ่งของมีค่าอะไรบางอย่างจนทำให้ตอนนี้เนี่ยคุณเองไม่ค่อยที่จะโฟกัสหรือว่าไม่ค่อยที่จะได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่อาจจะมองเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าความรักของคุณในช่วงนี้เนี่ยมันออกแนวไปแบบเรื่อยๆนิดนึงอะค่ะหรือหลายๆคนอาจจะอยู่ในจุดที่ความรักค่อนข้างที่จะจืดชืดด้วยหรือเปล่าเนาะคนเกิดวันจันทร์ใครนะคะคุยกับคนที่อยู่ทางไกล ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับในระบบข้าราชการนะคะคนที่ทำงานอยู่ในระบบที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ CEO หรือว่าเป็นผู้นำอยู่ในระดับหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชาต่างๆเนี่ยให้แอบมองว่าช่วงนี้นะคะคนรักของคุณเขายังไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กับเราสักเท่าไหร่แล้วตัวเราเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็การเงินมากๆอยู่พอสมควรในมุมของความรักช่วงนี้มองข้ามไปแล้วนะคะคุณเองมีความรู้สึกว่าความรักมันก็ยังอยู่ในจุดที่มั่นคงแหละมันไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะเราเองก็มีความสุขเราเองก็ไม่ได้ที่อยากจะขวนขวายหรือว่ากระตือรือร้นในการหาความรักช่วงนี้สักเท่าไหร่ความรักของชาวเกิดวันจันทร์ยังนิ่งๆอยู่นะคะอาจจะมีบ้างนะลดหลีกเลี่ยงในเรื่องของการที่เราสองคนเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของการงานจนมากเกินไปจนบางทีคนรักนะคะอาจจะมีการรอคอยคุณอยู่เวลาคุยกันหรือว่าเวลาจะดีๆด้วยกันทีไรเนี่ยนะคะงานพุ่งเข้ามาก่อนตลอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องแยกแยะนิดนึงแล้วกันเนาะหลายๆคนนะคะคนเกิดในวันจันทร์บางทีเราไม่สามารถที่จะหยุดคิดได้ ความคิดไอเดียสร้างสรรค์อยากจะต่อยอดอยากจะทำนู่นทำนี่ทำธุรกิจหรือว่าเอาเงินไปลงทุนนะคะหรือพยายามจัดสรรปันส่วนในการคิดหนี้สินต่างๆเอาไว้เยอะแยะไปหมดเลยจนบางครั้งเนี่ยเราเองอาจจะมองข้ามในเรื่องของความรักไปช่วงนี้นะคะให้อยากให้คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยอาจจะต้องใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดกับคนรักมากขึ้นกว่านี้นิดนึงแล้วกันเนาะใส่ใจความรู้สึกกันและกันมากขึ้นนะคะพลังงานหลักของคุณมันออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินมากๆเลยในเรื่องของรายได้ในเรื่องของความมั่นคงอยากจะทำเอาเงินไปต่อยอดเอาเงินไปทำอย่างอื่นหลายสิ่งหลายอย่างนะคะมันก็เลยหนักไปในเรื่องของการงานการเงินความมั่นคงนะหลายๆคนมองข้ามในเรื่องของความรักความรู้สึกไม่ค่อยให้ความสนใจหรือว่าไม่ค่อยใส่ใจกับคนรักสักเท่าไหร่นะคะในช่วงมีนาคมนี้ และอยากจะบอกว่าสิ่งที่จะต้องระวังนะคะมันอาจจะมีในเรื่องของการที่เราเนี่ย นะคะทั้งคู่ให้ความสนใจหรือว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับอย่างอื่นไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันบางทีคนรักคุณเนี่ยเขาอยากที่จะคุยกับคุณแบบโรแมนติกแบบหวานแหววแต่เราก็กำลังอยากที่จะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับการงานบางทีนัดไม่เป็นนัดนะคะยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยละกันเนาะนัดไม่เป็นนัดทำให้คนรักมีการรอคอยนะคะแต่ถามว่าเขาน้อยใจไหมเขาเองก็น้อยใจนะไม่ใช่ว่าเขาไม่น้อยใจแต่เขาเพียงแค่ไม่อยากที่จะพูดอาจจะยังเห็นความกระตือรือร้นหรือว่าเห็นในสิ่งที่เราโฟกัสมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะเขาเองก็ไม่อยากที่จะทำให้เราลำบากใจเขาก็ยังพร้อมที่จะคอย support เราพร้อมที่จะสนับสนุนหลายๆคนนะคะอาจจะทุ่มเทในเรื่องของการเงินให้ด้วยเนาะเห็นว่าช่วงนี้เราอยากจะเอาเงินไปลงทุนหรือเราอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างคนรักก็อาจจะสนับสนุน support ในเรื่องของการเงินนะคะเราอาจจะกำลังได้ของที่มีค่าสิ่งมีค่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะการช่วยกันวางแผนการเอาอกเอาใจการเอาใจใส่คนรักก็พร้อมที่จะทำให้กับคุณนะคะปัญหาต่างๆเนี่ยให้แอบมองว่าที่เราเคยขอร้องกันที่เราเคยคุยกันนะคะปัญหาต่างๆมันอาจจะยังไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้ในช่วงนี้เนาะเพราะต่างคนเนี่ยต่างยังให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลักอยู่สิ่งที่เราร้องขอนะคะให้คนรักทำตามใจเราหรือว่าสิ่งที่คนรักร้องขอให้เราเนี่ยทำเพื่อเขาอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จในตรงนี้สักเท่าไหร่นะคนเกิดวันจันทร์นะคะยังไงช่วงนี้เนี่ยหันหน้าเข้ามาคุยกันมากขึ้นละกันเนาะมันยังคงเป็นความรักที่มั่นคงแหละ หายังเห็นว่าเราสองคนเนี่ยยังเป็นความรักที่มั่นคงยังเป็นความรักที่ชัดเจนนะคะยังเป็นความรักที่เรายังไม่ได้มีการที่จะต้องเลิกลาจากกันไปไหนแต่ว่ามันมีในเรื่องของความน้อยอกน้อยใจแหละเข้ามาเกี่ยวข้องทุกวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าต้อง คุยกันใครอยู่ไกลกันเนาะใครคุยกับคนต่างชาตินะคะหรือว่าคุยกับคนทางไกลเนี่ยพอคุยกันเราอาจจะต้องให้ความสำคัญกับเขามากขึ้นเนาะใช้เวลาในการคุยกันนะคะทางโลกออนไลน์ให้มันมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงกลัวนะคะกลัวว่าพอเราคุยกันเนี่ยเหมือนกับคุยเพราะเป็นหน้าที่นะคะถ้าเราคุยเพราะเป็นหน้าที่มันอาจจะมีอาการน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะแย่เอานะคะช่วงนี้ใส่ใจนิดนึงเนาะตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเราเติมเต็มให้เขาได้เราก็เติมเต็มไปละกันนะคะสำหรับคนโสดช่วงนี้ก็อาจจะยังโฟกัสมุ่งมั่นเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณนะเป็นคนที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนาะเขาอาจจะนิ่งๆนะคะไม่ได้แสดงอาการในการรู้สึกชอบเราหรืออยากจะจีบเราแต่ในช่วงนี้อาจจะเริ่มมาแหย่มาหยอกเรามากขึ้นแล้วนะเริ่มมาจีบเริ่มมาเข้าใกล้เริ่มมาให้กำลังใจคุณมากขึ้นแล้วนะชาวเกิดวันจันทร์ทั้งหลายนะคะเราอาจจะไปเจอวันที่เราผิดหวังกับคนที่เราแอบชอบนะคะแล้วเราไม่ได้ดั่งใจเขาเองอาจจะมาปลอบโยนคุณนะคะอาจจะเข้ามาจีบคุณอาจจะเข้าไปกินข้าวร่วมกันไปสังสรรค์ร่วมกันเป็นการย้อมใจนะคะอยากจะบอกว่าคนใกล้ตัวเนี่ยแหละนะคะคนโสดคนเกิดวันจันทร์จะเข้ามาจีบคุณนะคะจะเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกดีหรือว่ามาแซวคุณนะทำให้คุณหวั่นไหวนะคะเป็นที่พักใจกันไปเนาะอยากจะบอกว่ากำลังจะได้เจอกับรักแท้แล้วนะคะเป็นรักแท้ที่อยู่ใกล้ตัวเลยก็ว่าได้นะคนเกิดวันจันทร์ความโสดนี้มันอาจจะจบลงไปแล้วนะคะคุณเองจากความกังวลจากความคิดมากความไม่มั่นใจกลัวว่าเขาจะมาหลอกนะเราอาจจะไปตกหลุมรักคนใกล้ชิดก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าคนที่เราเนี่ยไม่เคยมองมาก่อนเลยเขาเรียกว่ามองข้ามมาโดยตลอดนะอาจจะเป็นม้ามืดเข้ามาทำให้คุณเนี่ยต้องไปปรึกษาเขาอาจจะได้เจอกันจากในเรื่องของการทำงานเนาะมีปัญหาการงานคุยกันเขามีประสบการณ์มาก่อนคุณนะคะให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำนะคะพยายามหาทางออกพยายามเคลียร์ปัญหาให้กับเราจนทำให้เราเนี่ยรู้สึกได้ว่ามีพรรคพวกและมีคนเข้าใจในมุมของเราและมีคนรู้สึกในสิ่งที่เราคิดนะคะทัศนคติตรงกันกับเราอาจจะทำให้ความ ใกล้ชิดนั้นนะคะหรือว่าการที่เขาเข้ามาช่วยเหลือเรานั้นเนี่ยได้เข้ามาสานสัมพันธ์กันก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะแต่ก็ต้องบอกแหละคนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้คุณเองเนี่ยโฟกัสเงินหนักมากนะคะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการงานการเงินหนักมากหลายๆคนนะเตือนเอาไว้เลยนะอย่าพยายามทำงานหนักจนเอาเวลาพักผ่อนมาทำงานนะคะกำลังจะเอาเวลาพักผ่อนมาทำงานมาคิดมากังวลหลายสิ่งหลายอย่างเดี๋ยวจะหนักใจเอานะคะไม่มีเวลาพักผ่อนเอายังไงตรงนี้อาจจะต้องแยกแยะนิดนึงละกันเนาะคนเกิดวันจันทร์นะคะยังไงไฮก็เอาใจช่วยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณนะคะถ้าชอบในการอ่านไพ่ ถ้าชอบในการทำนายยังไงอย่าลืมกดไลค์ค่ะ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮด้วยละกันนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวเนาะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไลน์ Facebook Instagram มาไว้ด้านล่างก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะการดูดวงส่วนตัวจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณนะคะ คนที่เกิดในวันจันทร์ทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ